อ่าสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้จะมานำเสนอดาบพิฆาตอสูร SS สอง ตอนที่หนึ่งเนาะซึ่งเนื้อเรื่องตอนตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มต่อจากภาครถไฟนะ อันเนี้ยหมีแนะนำให้เพื่อนๆไปดูนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ดู เพราะว่าจะเป็นตอนที่อากาสะกับเคียวจูโร่สู้กันคือโคตรมันมากครับ มาเรามาเริ่มตอนหนึ่งของ เอ เอส สอง กันเนาะ เริ่มมาเนี่ยก็จะเห็นเคียวจูโร่ครับผมกับอากาสะสู้เนาะซึ่งอากาสะเนี่ยมันคืออสูรข้างขึ้นระดับที่สามนะซึ่งเก่งมากมีไม่กี่ตัวที่มันสู้ไม่ได้ แล้วก็เคียวจูโร่เนี่ยก็เป็นเสาหลักเพลิงเนาะ ใช้ปานเพลิงอ่ะคือแบบ เป็นตัวละครที่เท่มากเก่งมากโหตอนที่หมีไปดูที่โรงตอนนั้นนี่โหโคตรมันเลยนะเสียงเอฟเฟกต์ฟันกันโอ้โหปุ๊บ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 โหอันเนี้ยหมีให้เต็มสิบเลยภาครถไฟจริงๆ แล้วก็พอจบจากเนื้อเรื่อง movie รถไฟมาเนี่ยก็เราก็เราก็มาดู เอ เอส สอง ต่อเนาะ โดยที่อันนี้ก็คือบอกว่า spoil เนาะก็คือทุกคนก็รู้ว่าเคียวจูโร่ตายเพราะโดนอากาสะฆ่านะ แต่ว่าก่อนตายเนี่ยเคียวจูโร่โหท่าแบบปานเพลิงเท่มากอ่ะโหมีชาร์จมีกระโดดสับโอ้โห คืออากาสะก็เกือบแพ้นะ เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยไฟมันขึ้น ถ้าเกิดรุ่งเช้าไม่ขึ้นเนี่ยอากาสะมันก็มันก็มันก็ชนะอยู่ดีเอาจริงๆแต่ว่าทันจิโร่ก็โกรธครับผม แล้วก็ปาดาบเนี่ยปักหลังดาบอากาสะ ซึ่งช็อตเนี้ยเท่มากแล้วอากาสะเนี่ยแบบแค้นทันจิโร่มาก และอากาสะเนี่ยก็มาได้มาได้รายงานกับมูซันว่าได้ปราบ หัวหน้าหน่วยไปคนหนึ่งเสาหลักเพลิงไปคนหนึ่ง ซึ่งมูซันก็ได้โกรธมาก แล้วก็ได้พูดกับอากาสะว่าแค่ฆ่าเสาเพลิงได้คนเดียวเนี่ยทำไมทำไมดูแบบภูมิใจมาก ซึ่งมูซันเนี่ยก็โกรธอากาสะมากก็เลยรู้ไปครับผมแค่นิ้วเดียวเท่านั้นน่ะ อากาสะถึงกับเลือดถึงกับเลือดแตกเลยครับทั้งตาทั้งปากเห็นไหม อากาสะก็ได้คิดถึงตอนที่ทันจิโร่เนี่ยปาดาบทะลุตัว ก็เลยพุ่งเข้าไปอ๋อละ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 ใส่ดาบทันจิโร่ครับผม ซึ่งดาบทันจิโร่เนี่ยก็คือเล่มที่สองแหละที่ช่างตีดาบตีให้ แล้วตอนนั้นมันก็เห็นหน้าไอทันจิโร่เนี่ยบอกบอกว่าไอ้ขี้ขลาดหนีทำไม ซึ่งตอนนั้นอากาสะเนี่ย ที่ที่กำลังคิดถึงเนี่ยที่กำลังอัดดาบอยู่เนี่ยก็มีความรู้สึกแบบโกรธแค้นทันจิโร่มากคือจำหน้าได้เลย ตัดมาวันตอนเช้าผมทันจิโร่ก็ได้เดินทางไปที่บ้านของพ่อเคียวจิโร่ครับเพราะว่าอยากจะรู้เรื่องเกี่ยวกับ ปานสุริยัน อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับปานตะวัน พอไปที่บ้านก็เจอได้เจอน้องเคียวจิโร่ครับผม แล้วก็ได้เจอ พ่อของเคียวจูโร่พ่อของเคียวจูโร่ก็ได้พูดดูถูกเคียวจูโร่ว่าพรสวรรค์มันไม่ถึงมาถึงตาย ทำให้ทันจิโร่รู้สึก โกรธมากแล้วพ่อของเคียวจูโร่ก็บอกบอกว่าเห็นต้มหูตะวันเนี่ยคือรู้เลยว่าทันจิโร่อ่ะเป็นผู้ใช้ปานตะวันเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันมีนักดาบคนหนึ่ง ชื่ออาตรงๆก็คือโยริอิจิเนี่ยแหละครับก็คือนักดาบพิฆาตอสูรในตำนานเนาะเป็นคนที่ใช้ปานตะวัน เอาง่ายๆมูซันเจอยังยังฉี่แตกอ่ะพูดงี้ดีกว่าก็เกิดการต่อสู้กันระหว่างพ่อของเคียวจูโร่กับเทกับเคียวกับทันจิโร่นะครับทันจิโร่ก็ได้แบ็คเฮดเข้าไปคุณพ่อหงายเลย เสร็จแล้วก็ได้กลับเข้ามาดูหนังสือ เกี่ยวกับหนังสือตะวัน ซึ่งน้องของเคียวจูโร่ก็ได้บอกแต่จริงๆแล้วคุณพ่อแก พ่อของเคียวจูโร่เนี่ยไม่ได้โกรธหรอกจริงๆแก แค่ซึนเฉยๆจริงๆแกก็ร้องไห้ แล้วกำลังกลับบ้านเนี่ยก็จะเจอ ช่างตีดาบครับผมที่ตีดาบให้ทันจิโร่มาสองเล่มแล้ว ก็เลยทำให้นักตีเอ่อช่างตีดาบเนี่ยโกรธมากจะวิ่งเอามีดเนี่ยไล่แทงทันจิโร่ทันจิโร่ก็พยายามเนี่ยหลบขึ้นต้นไม้บ้าง เข้าพุ่มบ้าง ฉากนี้ฮามากนะอันนี้หมีแนะนำไปดูอนิเมะฮามาก จนตอนเช้าเนี่ยในที่สุดช่างตีดาบแกก็กินดางกเข้าไปก็คือลูกชิ้นนะครับก็หายโกรธสามคนก็ได้กลับมาฝึกเหมือนเดิมครับผมเพราะว่าทุกคนเนี่ยรู้ถึงความอ่อนแอของตัวเองก็เลยต้องกลับมาฝึกหนักเนาะทันจิโร่ก็จะมียกหิน อ่าในเมื่อทั้งทั้งสามคนเริ่มพร้อมแล้วครับผมก็ออกไปทำงานต่อเหมือนเดิมคืออันนี้ยกยกกระสอบข้าวข้าวสารเนาะ ฝึกพลังฝึกพลัง ทีนี้ก็ตัดมาที่อีกาก็ได้ค้นพบปีศาจครับผมก็เลยจะให้ทันจิโร่เนี่ยไปจัดการที่วัดร้างแห่งหนึ่งเนาะเพราะว่ารู้ว่ามีปีศาจกดดันอยู่ ทีนี้ทันจิโร่ก็ได้กลิ่นของปีศาจ ก็เลยร่วมมือกันระหว่างพี่น้องคือเนซึโกะครับผมกับทันจิโร่กระโดดสับปีศาจผู้ชางนี้สนุกนะยังไงว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่ดูก็ลองมาดูสปอยตอนไปไปลองดูตอนหนึ่งอะเนาะ ทันจิโร่ก็ได้ใช้ปานวาลี สามกับสี่ครับผมฟันไปสองทีโหฉากนี้เท่มากนะ ทีนี้พอกลับบ้านมาก็ได้เจอกับได้เจอกับเสาหลักเสียงครับผม อุซุยเทนเกนเป็นคนที่ใช้ดาบคู่นะแต่ว่าทันจิโร่ก็เข้าใจผิดไงก็เลยจะเอาหัวไปโขกแต่ว่าอุซุยเนี่ยเป็นนินจาเก่าแกก็แบบหลบแบบชิวๆอ่ะแล้วแกก็รู้สึกโกรธ ว่าทำไมไปมองแกในวิตฐานกับผู้หญิงอ่ะจริงๆอ่ะแกไม่ได้แบบไปอะไรกับผู้หญิงเลยแกแค่จะจับเนี่ยคนในหน่วยเนี่ยเอาไปเป็นกำลังต่อสู้กับปีศาจ แล้วชินโนสุเกะเนี่ยกับเออิชิสึเนี่ยก็ได้เข้ามา ซึ่งสามคนนี้ก็ขอไปแทนพวกผู้หญิงอะเนาะ แมนแมนแมน แต่ก็กล้าๆกลัวๆอยู่อะเนาะแต่ก็มันก็ต้องไปอะ โดยโอซุยก็บอกได้บอกสามคนบอกให้ตามข้ามา แต่ว่าแกเฮียแกขี้เล่นนะอูซุยเนี่ย แกก็ตบตูดผู้หญิงด้วย <laughs> โอซุยหน้าตาดีหล่อเมียสามกล้ามโตมีทุกอย่างครับ แล้วก็ตัดไปที่ค่ายย่านโคมแดงครับผม เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อมา ตามดู ss2 ต่อเนาะฮี อ่าสุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ สามพันสองร้อยเหลือ สองพันสามร้อยสี่สิบ หนึ่งพันหกร้อยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ หนึ่งพัน บาทเหลือ เจ็ดร้อยสิบห้า นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ เอ่อ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็กอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็นร้อยคนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ อ่า ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่าเติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี